สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้พาทุกคนมาเดินเล่น หนองสะเรียมนะครับ หนองสะเรียมเป็นหนองใหญ่นะครับ มีเนื้อที่เยอะมากครับ เป็นสองร้อยไร่น่าจะได้นะครับ ที่สองฟากนะครับฟากนี้ก็มีนะครับ หนองสะเรียมนั้นก็อยู่ในปัจจุบันนี้ ตอนเย็นๆครับประมาณสักสี่ห้าโมงก็จะมี คนมาออกกำลังกายกันนะครับ เขาทำให้สวยนะครับ ใช้งบหมดไปเกือบร้อยล้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ช่องกลางนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะเดินวนวนวนเนี่ยรอบหนองนี้ได้นะครับ แล้วก็เช่นกันก็สามารถเดินวนไป ฟากนี้ได้นะครับ สรุปแล้วก็ถ้าเดิน ทั้งสองหนองนี้ก็น่าจะประมาณสัก โอ้โห สามสี่สามกิโลสี่กิโล ครับเดินมาก็เย็นดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดค่อนข้างที่จะมีคนเยอะหน่อยศูนย์รวม ที่เขาสร้างแลนด์มาร์คตรงสีแดงๆนี้นะครับ ไปเดินไปเดินดูเล่นกันนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้มีฝนตกนะครับ ก่อนที่ผมจะมานี่มีฝนตกนิดนึง ช่วงนี้ฝนตกนะฮะ ฝั่งนี้ เอ่อหนองก็กว้างดีฮะ เวลามีลอยกระทงอะไรเขาก็จะมาจัดกิจกรรมกันบริเวณนี้นะครับ ใครจะมาปล่อยปลาปล่อยอะไรก็ได้นะครับ อยู่ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ใครอยากมา พักผ่อนมาจอดรถเล่นนั่งเล่นหรือว่ามา ทานอาหารรอบๆหนองนี่ก็จะมีร้านอาหารอยู่เยอะแยะนะครับ ส่วนนั้นก็จะเป็นที่จอดรถของคนที่มาออกกำลังนะครับ เขาจะเดิน วนไปทางโน้นนะครับ เดิน เดินรอบหนองนี้น่าจะประมาณสักกิโลกว่าๆนะครับ อันนี้หนึ่งหนองนะอีกหนองหนึ่งก็ ประมาณกิโลกว่าเหมือนกันนะครับ เดินก็ดีครับเหนื่อยได้ออกกำลังนะครับ เนี่ยเขาจะเป็นบริเวณจอดรถมอเตอร์ไซค์ครับถ้ารถยนต์ก็ไปจอด มีหลายจุดนะครับ รอบหนองก็จะมีที่จอดรถเยอะแยะนะครับ อืม เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ กลางคืนก็มาเล่นได้ครับ มาพักผ่อนได้นะครับ ใครที่มาจากต่างจังหวัดก็มา แวะจอดรถพักผ่อนได้นะครับ ห้องน้ำเขาก็มีให้นะครับ ตรงโน้นนะครับ ด้านหลังศาลาจะเป็นเกาะกลางนะครับ จะเป็น เทศบาลตำบลยุหวานะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่หน้าเทศบาลนะครับต่อถัดจากนี้ไปก็จะเป็นดับเพลิงนะฮะหน่วยดับเพลิง ตรงนี้เขาก็จะมีเรือของนักกีฬาพายเรืออยู่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ของศูนย์ โรงเรียนกีฬาภาคเหนือนะครับ ปลาเขามีเยอะนะครับ ปลาบึก ปลาทุกชนิดนะครับ หนองหนองลึกมากครับ วันนี้อากาศดีครับโปร่งๆสบายเลย ใครที่อยากมาออกกำลัง <coughs> ก็ มากันได้นะครับ เดินวิ่งตามสบาย ครับผมโอเคครับ ก็ไม่ได้พบเจอกันมานานก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการเดินเล่นออกกำลังหรือจะมาจอดรถพักผ่อน หรือมาทานอาหารรอบๆตรงนั้นก็จะมีร้านอาหารอยู่นะครับ กุ้งเต้นหนองสะเรียมนะครับ มีรอบสระเลยนะครับ มีรอบเลย มีร้านอาหารเยอะแยะ มีฟิตเนสก็มีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ